นี้ครับพาอัปเดต Camry 3 คัน 3 รุ่นที่น่าสนใจครับ มี 2.5 Hybrid Premium นะครับ ตัวท็อปสุดไมล์80,000 สีเทากาไฟแบบนี้นะครับ รวมถึงคันนี้ครับ 2.5G สีขาวมุก หายากนานๆมาทีตัวท็อปเบนซิน 2.5 นะครับ และคันนี้ครับ 2.0G ไมล์90,000 ปี 2021 ปีใหม่ๆ ไมล์หลักหมื่นนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่อีก 1 ปีอ่ะใครสนใจ Camry สักคัน ผมมาให้ดู 3 แบบเลยทั้งแบบไฮบริดตัวท็อปนะครับตัวท็อปเบนซินและตัวเริ่มต้นเบนซินใครสนใจ Camry สักคัน 3 คันนี้ ดูจบคุณตัดสินใจได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ผมมี Camry อีก 1 ชุดนะครับ เอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมกัน ใครกำลังรอนะ Camry ครับ 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ ป้ายแดงออกมาประมาณ1.8 ล้านอ่ะ ตอนนี้แค่ 900,000 ต้นๆ แล้วไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลครับ สีเทากาไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะสำหรับ Camry 2.5 นะครับตัว G ตัวท็อปสุดเบนซินสีขาวมุกแบบนี้นะครับ หายากนะ ปกติเนี่ยส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น 2.0G ใช่ไหมถ้าเป็นเบนซิน แต่คันนี้เป็น 2.5G นะครับ ไมล์แค่120,000นะ ป้ายแดง1.5 ล้านกว่าๆตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 700,000 ปลายๆนะผ่อนอยู่ประมาณสัก13,000อะไรประมาณนี้นะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคันคันนี้เลยนะสำหรับ Camry 2.0 รุ่น G ครับ สีดำนะครับ ปีใหม่มากนะ ปี 2021 นะ ไมล์แค่ 99,000 รถเป็นรถผู้บริหารครับ หมดสัญญาเช่าปลดระวางนะ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่มาเจาะลึก 3 คันนี้ 3 คัน 3 แบบครับ 2.0G 2.5G และ 2.5 Hybrid Premium ที่เป็นตัวท็อปสุดครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้นะ ตัวท็อปสุดครับ ทะเบียน 4309 ครับ 2.5 Hybrid Premium นะ ท็อปสุดของรุ่นแล้วไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับ ป้ายแดงออกมา 1,799,000 ตีไป1.8 ล้านเนาะขาดหมื่นเดียวนะ ตอนนี้ครับราคาแค่ 919,000 นะ ฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 15,400 บาท ตลอดสัญญา ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโล สีนี้หายากครับ ขับไปตามท้องถนนจะไม่ค่อยเห็นนะ มีน้อยนะ เป็นสีเขาเรียกว่าเทานะ สีเทากาไฟนะ เป็นออกเทาอมน้ำตาลแบบนี้ครับนะสีสวยครับ สัญลักษณ์ตัวท็อปเนาะแบบนี้ จะมีโลโก้เป็นเรซินนะหุ้มโลโก้แบบนี้ครับ คันนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยที่มันเพิ่มเข้ามานะมีแจ้งเตือนชนหน้าครับ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะแล้วก็มีแอร์เป่าลมหลังนะรวมถึงมีตัว control ทางด้านหลังนะมีลำโพง JBL นะครับ Adaptive Cruise นะตัวท็อปจะมี Adaptive Cruise จะวิ่งตามคันหน้านะครับ มันจะปรับความเร็วแปรผันนะตามคันหน้าที่เราตามอยู่นะครับ แบบนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ1.8 ล้านเหลือ 900,000 ต้นๆ หายไปประมาณเกือบ 50%มากับไมล์แค่ 80,000 โลครับ โคมไฟนะครับเป็น Full LED Projector ครับ เซ็นเซอร์หน้า 2 นะ แล้วก็จะมีเป็นเรดาร์ให้นะสำหรับ Adaptive Cruise อ่ะจะมีเรดาร์นะ มีเซ็นเซอร์หน้า 2 เซ็นเซอร์หลัง 4 นะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ คันนี้รถสวยเพิ่งเข้ามาเลยนะไมล์แค่ 80,000 นะ ไมล์แค่ 80,000 รถสวยเพิ่งเข้าครับ อ่ะมาดูด้านในกันนะเขาบอกให้เข้าศูนย์เขาต่อไปตอน 90,000 นะตอนนี้ 80,000 ก็คือเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มานะครับนี่ไมล์ 80,000 กับอีก 600 ประมาณนี้ ไมล์น้อยนะไมล์น้อยอ่ะกล้องไม่โฟกัสสักครู่ ไมล์ 80,600 นะครับ Adaptive Cruise มีนะครับตัวท็อปลำโพงข้างหน้าจะเป็น JBL แล้วได้ลำโพง JBL นะมี Blind Spot นะแล้วก็ตรงนี้ครับมี Memory Seat ให้ 2 จุดกระจกเป็น All Auto แล้วเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าครับอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะมีซันรูฟแบบนี้เลยนะมีซันรูฟปรับไฟฟ้าได้หรือถ้าเรา กลัวแสงเข้าใช่ไหมเราก็เลื่อนนะสไลด์ได้นะครับสไลด์ปิดได้นะสำหรับซันรูฟครับมี navi นะครับมีระบบนำทางให้แล้วนะแล้วตัวข้างหลังตรงนี้ที่บอกไปนะตัว control นะนี่ปรับม่านไฟฟ้าหลังอะไรเงี้ยปรับเบาะตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับท็อปสุดอะนะครับฟังก์ชันต่างๆ Camry เขายัดใส่ให้หมดแล้วแบตเตอรี่มันรับประกัน10 ปีตอนนี้มันใช้งานมาประมาณสัก5 ปีกว่านะก็เหลืออีกมาสัก4 ปีกว่านะสำหรับ warranty แบตเตอรี่ถือว่าเพียงพอนะครับผมบอกเลยคุณได้ตัวท็อปนะครับสีสวยหายากแบบนี้นะครับปี 19 ครับไมล์แค่ 80,000 นะผมมีปี21ด้วยไมล์ประมาณ120,000นะสีเนี้ยตัวท็อปเหมือนกันนะเพิ่งหลุดจองมาลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคันนั้น939แต่คันเนี้ย919นะแต่คันนี้ปี 19 ไมล์ 80,000 อีกคันปี 21 ไมล์ 120,000 diff กัน 20,000 บาทนะครับสนใจนะสีนี้ที่เป็นตัวท็อปมี 2 คันติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 มีแอดนำหน้านะครับแล้วช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ย 2% กว่าๆเดี๋ยวหาให้ได้นะถูกสุดนะขอเครดิตสกอร์ A สกอร์ B นะครับเริ่มต้น 2.39 4 ปี 5 ปี 2.69 6 ปี 3.69 7 ปี 4.49 ครับเป็นไงคันแรกใครสนใจบ้างนะตัวท็อปครับสีนี้มี 2 คันนะครับตัวท็อปทั้งคู่นะ 2.5 ไฮบริดพรีเมียม ปี 19 กับ 21 นะครับมีไมล์ 80,000 กับ 120,000 ราคา diff กัน 20,000 นะคันนี้ผ่อนแค่ 15,400 อีก 1 คันผ่อน 15,800 diff กัน 400 บาท 19 กับ 21 ไมล์ 80,000 กับ 120,000 ครับมาคันที่ 2 ครับคันต่อไปคันที่ 2 อันนี้ได้เป็นสีขาวนะ สีขาวมุก 2.5 ตัว G นะใครรอครับ2เครื่อง 2,500 ครับตัวท็อปสุดเบนซินปี 19 นะครับคันนี้ตัว 2,500 เนี่ยก็จะได้เป็นในส่วนของฟังก์ชันคล้ายๆกับตัวไฮบริดเลยมีซันรูฟครับนะมีแต่ว่าจุดที่แตกต่างนะคือล้อแม็กครับล้อแม็กเขาจะได้เป็นล้อแม็กที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วได้เป็นลายนี้นี่ล้อแม็กลายสวยเลยนะคันนี้นะครับสำหรับ 2.5G เนี่ยจะมีในตลาดน้อยกว่านะครับป้ายแดงประมาณ1.5 ล้านกว่านะตอนนี้ราคามันน่าจะอยู่ประมาณ 799 นะคันนี้นะครับไมล์ 120,000 799 เป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าครับมือเดียวประวัติศูนย์เช็คศูนย์ครบนะได้เครื่อง 2,500 หายากแบบนี้ได้สีขาวมุกครับฟังก์ชันครบครับมี cruise control มีซันรูฟไฟหน้าเป็น LED projector นะมีแอร์หลังให้แล้วคุณได้รถหรูระดับผู้บริหารในราคาแค่ 700,000 ปลายๆฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ตลอดสัญญาขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B ผ่อน rate นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับใครอยากได้ Camry นะเครื่อง 2,500 สีขาวมุก สเปคท็อปสุดเบนซินแบบนี้หายากนะครับสนใจทักมาติดต่อหาผมได้โดยตรง 0659513374 ครับใบประวัติศูนย์ก็ห้อยอยู่ในรถเลยรู้สึกคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มานะเพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณ1,000 โลอะประมาณนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าแล้วนะครับภายในจะได้เป็นลายเคฟล่าไม้ตัดดำนะลายสวยนะครับอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่นะครับ วิ่งไป1,000 โลนะก่อนที่จะออกมาจากศูนย์เนี่ยวิ่งไป1,000 โลดังนั้นคุณวิ่งอีก 9,000 โลคุณไปเช็คศูนย์ตามรอบได้เลยกระจกตัดแสงออโต้มีให้แล้วนะครับมีซันรูฟให้นะเปิดปิดได้แบบนี้ตามที่บอกนะปิดตรงนี้ได้นะสำหรับซันรูฟนะครับเบาะแน่นๆตึงๆสภาพดีครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่านะครับ 2.5 ตัว G เบาะแน่นๆตึงๆสภาพดีๆแอร์หลังมีให้แล้วนะครับสนใจคันนี้ครับเอาไปใช้งานต่อคุ้มๆยาวๆไม่ผิดหวังครับราคาจะอยู่ที่ 799,000 คันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทตลอดสัญญานะครับมี blind spot ให้แล้วด้านข้างแบบนี้ cruise control มีนะ cruise control มีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะมี cruise control ครับมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีระบบต่างๆครบถ้วนนะความปลอดภัยมาตรฐานมีให้อยู่แล้วแอร์แบ็ก7ใบอะไรแบบนี้นะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกซ้ายขวาครับมีแท่นชาร์จไร้สายให้นะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าจอเนาะเป็น touch screen ใช้งานง่ายนะครับเวลาถอยเนาะก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับแบบนี้ให้นะครับ นี่เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะปรับดูได้นะครับรถสวยน่าใช้เลยนะอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะใช้งานง่ายๆนะครับแล้วคุณในเครื่อง 2005 ตัว G Airbag 7 ใบความปลอดภัยดีอยู่แล้วนะครับสนใจคันนี้ครับทักเข้ามานะ 0659513374 Memory Seat อะไรต่างๆมีให้ครบเลยนะครับสำหรับ 2.5G ครับนานๆจะมาทีมาแล้วมันมักจะไปไวด้วยนะใครสนใจ 2.5G เอาคันนี้ไปใช้งานต่อ ยาวๆคุ้มๆไม่ผิดหวังครับมาครับมาดูคันที่3นะที่วันนี้นำมาเสนอกันคันนี้ปีจะใหม่ที่สุดใน3คันนี้นะ2คันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปี19นะครับส่วนคันนี้ได้เป็นปี2021เลย 2.0 รุ่น G ครับเป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่ารถประจำตำแหน่งอะนะแต่คันนี้ปีมันใหม่นะปีมัน2021นะครับได้ปี2021ไมล์ 99,000 กิโลครับป้ายแดงออกมา 1,440,000 บาทตอนนี้ราคานะครับเหลือเพียงแค่ 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,800 ประมาณนี้นะครับไม่ถึง 13,000 นะขอเครดิตดีนะสกอร์ A สกอร์ B ฟรีดาวน์ผ่อน rate นี้ได้เลยทะเบียน 6051 ครับสีดำนะอีก1คันที่น่าใช้เลย 2.0G ปีค่อนข้างจะใหม่นะครับปีค่อนข้างจะใหม่ภาษี 69 เรียบร้อยเป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าครับภายในนะเบาะแน่นตึงนะสภาพดีเลยนะเพราะปีมันค่อนข้างจะใหม่นะครับแล้วก็สภาพดีนะแอร์แบ็ก7ใบครับเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้ามีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้พี่ๆครบหมดแล้วแอร์หลังมีให้ครับมีม่านข้างเป็น manual ม่านไฟฟ้าหลังมีให้ครับ นะคันนี้สภาพดีครับใครมองหานะสำหรับ Camry ครับสีดำแบบนี้ผมมีปีก็19อ่ะ19 20นะครับ21คือคันนี้แล้วก็จะมีเป็นแบบไฮบริดด้วยนะชมนี้นะมีไฮบริด 2.5 ไฮบริดครับ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมปี 19 ปี 20 อยู่มา 4-5 คันนะครับถ้าสนใจสีดำนะครับสักคัน 2.0G ปีค่อนข้างจะใหม่นะได้ปี 21 นะราคามันก็ออกใหม่มันอยู่ประมาณ 1,440,000นะครับตอนนี้ราคาเหลือแค่789เอง cruise control มีให้ push start โหมดต่างๆ ใช้งานง่ายๆครับ Memory Seat มีให้นะครับ แล้วก็มีกระจก auto บางคนนะครับไม่อยากเป็นตัวสปอร์ตปี21อะเนาะที่เป็นตัว Minor Change เพราะว่ามันไม่มี Memory Seat ให้นะครับฟังก์ชันจะถูกลดทอนนะครับ อันนี้ฟังก์ชันมันให้มาเต็มกว่า ครบกว่าคุ้มกว่าแน่นอนนะครับ ราคาดีด้วยนะแค่ 789 ครับ คุณได้ปี 2021 Camry 2.0G นี่คือสภาพแรกรับเข้าใหม่ ม่านข้างมี ม่านไฟฟ้าหลังมีครับ สนใจ Camry คันนี้ครับ ติดต่อเข้ามา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 3 คันนี้ชอบคันไหนนะครับ ทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะ เบอร์ที่ให้ไว้ ID Line ที่ให้ไว้ ติดต่อเบอร์นี้ติดต่อ ID นี้ครับ ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็นอกจาก 3 คันนี้นะครับ เรายังมี Camry นะ ปี17อ่ะนะจนถึงนู่นอ่ะ21 22 23 อะไรประมาณนี้ก็มีเคยมีใหม่สุดก็ 23 นะครับ ใครสนใจนะครับ เก๋งใหญ่นะ Accord ครับ Camry ครับหรือเก๋งกลางนะครับ พวก Civic Altis นะครับทักมาได้เพชรยนต์นะครับ ทุกรุ่นรวมกันสต็อกประมาณ 400กว่าคันนะสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย วันนี้นะครับหวังว่าจะชอบกันนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ